สวัสดีค่ะ อันนี้ก็นึ่งผักอยู่นะคะ นึ่งกะหล่ำอยู่ นี่ค่ะ นึ่งกะหล่ำนะคะ ยังไม่สุกอยู่ค่ะ ต้องปิดไว้ ไปดูดอกฝ้ายนะคะ บ้านป้าคำใสน่ะ แต่เล็กๆ นะคะ แม่พาไปเก็บฝ้ายนะคะ ฝ้ายที่เราเอามาทำเป็น มาอิ่วซะก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดอกฝ้ายนะคะ นี่ ต้นฝ้ายมีอยู่ อันนี้กำลังออกดอกเนาะ ตัวนี้เนาะ นะคะ กำลังออกดอก มีต้นฝ้ายนี่ค่ะ มันใหญ่นะคะ แต่สมัยนั้นเราปลูกที่ภูนะคะ เอาเม็ดมันไปหว่านนั้น มันไม่ได้ใหญ่ปานนี้นะคะ นี่ ดอกฝ้ายนะคะนี่ เราเก็บเอาไป เราก็ไปอิ่ว แล้วก็ไปเข็น แล้วก็มาทอแบบอยู่ในร้านนั่นแหละค่ะ ฝ้ายแท้แล้วนี่นะคะ <coughs> นี่ค่ะ ดอกฝ้าย ดอกฝ้ายนะคะเนี่ย ร่วงหมดแล้ว นู่นตกลงไปน้ำแล้วนะคะ ก็ไม่มีคนจะเก็บ ดอกฝ้าย เราต้องเก็บไปอิ่วแล้วก็ทำพันธุ์ <coughs> เอาไว้ไปทำพันธุ์ปลูกให้ลูกให้หลานดู เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วแถวนี้นะคะ คือมันจะเป็นโรงงานออกมาเป็นเส้นเลยนะคะ เขาทอ เขาอิ่วเครื่องนะคะ เอาไปทำเป็นสำลีก็ได้นะคะ นี่ดอกฝ้าย อุ้ย สวยมากเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะคะ นี่ค่ะ มันสูงเกิน อยู่ในภูเขานะ มันจะต้นเตี้ยๆ นะคะ อันนี้มันได้ปุ๋ยมันก็เลยต้นใหญ่นะคะ ก็มาดูดอกไม้ป้าคำใสนะคะนี่ อยู่ตรงนี้ก็เลยมัน นี่ค่ะ นาลุงนะคะ น้ำมันไม่แห้ง ต้นกล้วยนี่ก็แบบว่าน้ำท่วมนะคะ ข้าวก็ ปลาก็ไม่ค่อยเห็นมีเนาะ มีเรือด้วยนะคะ แต่ก่อนมีปูมีปลานะคะ นี้ปลาก็จะน้อยแล้ว เก็บมาไว้ดอกฝ้าย สุกแล้วบ่ สุกแล้วล่ะ พอแล้ว เอานี้ไปให้ไทยบ้านนอกเผาก่อนนะคะ จะได้กินเนาะ โอเค
พอได้ฮองท้องก่อนที่จะเริ่มง
ข้าวก็สุกแล้วเด้อ ข้าวสุกแล้ว สุกแล้ว เนี่ย
หยังก็ใส่นี่เป็นหยังเครื่องปรุงน่ะ
ฮะ มีหยังน้อนี่
แบ่งคนละอันเด้อ
มีหนังสั้นด้วย
โอ้ย มีกินนำดอก
เอากิน เรากินสองคนเนาะ
มีหนังสั้นด้วย
อ้าว ฝากด้วยเด้อ
หนังสั้นจังใดมันก็ยาวอยู่ดิ
ทุบให้ด้วย
หนังยาวเนี่ยจังหน่อย
ดูแลให้หน่อยเด้อ ไปทำอันนั้นก่อน
ครับผม
เออ แล้วก็แบ่งกันเรา ช่างดำไม่กิน สามเส้นนี่
อันนี้เขาบ่ใส่ครับพี่น้อง
ใส่โลด มันสิบ่นัว ผงชูรส
อ้าว
มันหน่อยโพดนะ
ดูแลให้หน่อยเด้อ ค่อยเอาเส้นหนึ่ง
ครับ
เอาเส้นหนึ่ง มันสามเส้น ค่อยเอาเส้นหนึ่งก็พอ <coughs> หมาใคร อันนี้หมาใคร เดี๋ยวจะเอาไปนู่น จะเอาไปสามแยกแล้วนะ กลับบ้านเด้อ กลับบ้านเด้อ เดี๋ยวจะเอาไปสามแยกหมดเด้ จะบอกให้ เอาสามแยกเข้าสวนยางเจ้าเด้อ ไป ก็จะเอากลับสวนยางเจ้าหมดละ เยอะแยะเลย ไป นี่ผักก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไหนเนาะ สุกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเนาะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย กะหล่ำ ปิดไว้ก่อนนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เสื้อคอกลม 350 พร้อมส่ง เสื้อคอปก 499 พร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนยาว 599 พร้อมส่งนะคะ ขอบคุณนะคะ เสื้อปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ขอบคุณค่ะ